วันนี้อันชิมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากสำหรับคนที่ work from home ว่าเราจะ work from home ยังไงให้งานของเราได้ประสิทธิภาพในช่วงที่เราทำงานที่บ้านนั่นเองนะคะเพราะว่าหลายๆบ้านเนี่ยแน่นอนละต้องทำงานที่บ้าน แต่สำหรับบางคนเนี่ยจัดระเบียบตัวเองไม่ได้ บางคนตื่นเกือบเที่ยงมันเลยทำให้เนื้องานของเราที่จะต้องทำงานเนี่ยมันมีเวลาในการจัดการน้อยลง งานจึงไม่ได้ตามเป้า เพราะว่าเราจัดระบบระเบียบไม่เป็น เพราะว่าเราอยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นปัญหา วันนี้อันชิก็เลยนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะ ลองเอาไปปรับใช้ดูไปทำดูนะ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือให้ก่อนนอนเนี่ยเราเอากระดาษขึ้นมานะ แล้วปากกาเขียนสิ่งที่เราจะต้องทำในวันพรุ่งนี้ว่ามีอะไรบ้าง จดมันลงไปนะคะในกระดาษ อะไรที่มันอยู่ในสมองเราเนี่ยเมื่อเราชัดเจนมันลงบนกระดาษ มันจะทำให้เราประมวลผลวิเคราะห์สิ่งต่างๆนั้นง่ายขึ้น มันจะชัดเจนกับตัวเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เขียนมันออกมาสำหรับงานของพรุ่งนี้ ทีนี้เมื่อเขียนเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาดูว่างานไหนสำคัญที่สุดวงเล็บ เอ หนึ่ง ไว้ข้างหลังนะ วงเล็บ เอ สอง งานสำคัญรองลงมาและ เอ สาม ตามลำดับ ทีนี้เราจะดูยังไงว่าอันไหนสำคัญอันดับแรก สอง สาม ให้เราวิเคราะห์ตัวเองแบบนี้ว่าสิ่งไหนในรายการที่เรา list ลงมา หากว่าเราไม่ทำสิ่งนั้นจะมีผลกระทบกับรายได้ หน้าที่การงานแล้วก็ชีวิตครอบครัวของเรา ให้จัดลำดับตัวนั้นเป็นงานอันดับที่หนึ่งที่สำคัญที่สุดนะ หากว่าเราไม่ทำอันนี้โอ้โหแบบไม่มีเงินเข้าแน่เลย หากว่าไม่ทำอันนี้ครอบครัวลำบากแน่เลย อันนั้นคืองานที่สำคัญที่สุด ก็เขียน เอ หนึ่ง ไว้ข้างหลัง ทีนี้เราก็ไปนอนนะคะ พอวันพรุ่งนี้เราก็ดำเนินการตามแผนนั้นทำ เอ หนึ่ง อันดับแรก แล้วก็เมื่อจบก็ทำ เอ สอง เอ สาม ตามมานะ ทีนี้ข้อสองนะคะ อันดับที่สองที่เราจะต้องมาจัดระเบียบตัวเองใหม่ก็คือ ให้เราตั้งระบบระเบียบของเราไว้เลยว่า เราจะต้องทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะ เราจะต้องตื่นนอนทำงานกี่โมง เหมือนกับว่าเราไปทำงานที่ออฟฟิศทั่วๆไป เช่นหากว่าเรา เช่นหากว่าเราทำงาน เก้าโมง สตาร์ททำงานที่ เก้าโมง ก็ให้เราตื่นและตัดเตรียมจัดการภารกิจส่วนตัวของเรา ตั้งแต่ก่อน เก้าโมงให้มันจบ อาบน้ำ อาบท่า กินข้าวกินปลาให้จบนะคะ แล้วก็มาสตาร์ทตั้งสมาธิทำงานในช่วง เก้าโมง หรือบางคนอาจจะตั้งไว้ สิบโมงก็ได้ อ่า อันนี้คือเป็นการจัดระเบียบวางแผนตัวเราให้มันเป็นระบบ ทำแบบนี้ทุกๆวันนะ อย่าไหล อย่า อย่าเละเทะโดยเด็ดขาดถัดมานะคะ ข้อที่สามก็คือเมื่อเรานั่งทำงานแล้วเนี่ย บางทีเราอาจจะไม่ได้ลุกไปติดต่อกับฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ในออฟฟิศปกติของเรา หรือในหน่วยงานองค์กรที่เราเคยทำงานปกติ มันก็อาจจะทำให้เรานั่งนานเนาะ ทีนี้ให้เราตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยว่า สิบห้า นาทีใน หนึ่ง ชั่วโมง เราจะต้องลุกขึ้นมาเดินนะคะ เดินเพื่ออะไร เพื่อกระตุ้นเลือดลมให้มันไหลเวียน เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่หยุด ไม่อยู่กับที่นะ ลุกให้มันมีการเคลื่อนไหว เลือดลมอะไรจะได้วิ่งนะคะ น้ำเหลืองจะได้ขับนะคะ ทำให้เราไม่ป่วยเป็นโรคหมอนรองกระดูกหรือโรคปวดหลังนั่นเองนะคะ อันนี้คือข้อที่สาม ถัดมาข้อที่สี่นะ ให้เราตั้งเวลาไว้ว่าการทำงานของเราเนี่ยจะสิ้นสุดในช่วงกี่โมง งานหลักๆนะ สมมติว่า อาจจะตั้งเวลาตั้งเวลาไว้ว่าเออเราจะต้องเลิกงานประมาณหกโมงเย็นนะเมื่อไรก็ตามพอหกโมงเย็นปุ๊บเราก็วางงานแต่เป็นงานหลักๆงานใหญ่ๆงานที่เป็นเนื้องานหลักๆแต่งานย่อยๆเราอาจจะมีติดต่อบ้างเช่นบางคนทำธุรกิจออนไลน์เนาะมีลูกค้าทักมาก็ตอบนะก็คือมันก็ต้องตอบอยู่แล้วนะดังนั้นงานย่อยๆพวกนี้ยังต้องทำอยู่แล้วแต่งานหลักๆอย่างเช่นเราต้องหาออเดอร์ต้องสั่งของต้องอะไรก็อาจจะเป็นแบบวางไว้ก่อนเพื่อที่อะไรเพื่อที่ว่าเราจะเอาเวลาหลังหกโมงนั้นน่ะทานข้าวทานปลากับครอบครัวนะปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวซึ่งเราจะไม่สูญเสียความสัมพันธ์ในครอบครัวไปด้วยนั่นเองนะคะ ถัดมาข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะคะก็คือให้เรามาวิเคราะห์งานนะในทุกๆวันว่าวันนี้เนี่ยเนื้องานที่เราได้ทำลงไปเนี่ยมันมีอะไรเป็นปัญหาไหมเหมือนเรามาย้อนดูผลงานของเราเพื่อที่จะเป็นการพัฒนาและปรับปรุงตัวเราให้มันพัฒนาขึ้นในวันถัดไปเช่นยกตัวอย่างวันนี้สำหรับบางคนเออมีการโทรติดต่อลูกค้าหรือมีการไลน์คุยกับลูกค้าเราไปย้อนอ่านไลน์นั้นว่าเราพูดกับลูกค้าเนี่ยคนฟังเขาอ่านแล้วเขาจะรู้สึกยังไงเขาโอเคไหมเราพิมพ์อะไรไปแล้วแบบเหมือนมันมันไม่โอเคไหมเพื่อเป็นการย้อนดูตัวเราว่าวันนี้เราทำงานมาวิเคราะห์ตัวเราทำงานเป็นยังไงบ้างหรือสำหรับบางคนโพสต์สินค้าเฮ้ยวันนี้แคปชั่นที่เราพิมพ์โพสต์เนี่ยถ้าเกิดในมุมของลูกค้าเขามาเห็นเขามาอ่านเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะมี action ไหมกับการที่เห็นโพสต์เราเห็นแคปชั่นแบบนี้หรือเราควรปรับยังไงอันนี้การวิเคราะห์เนื้องานของเราในวันที่ผ่านมาเพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะได้ปรับปรุงพัฒนาในวันถัดไปในแต่ละวันเราพัฒนาวันละนิดนึงวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามร้อยหกสิบห้า วันเราพัฒนามากขึ้นตั้งเท่าไหร่ลองคิดดูนะคะอันนี้ก็คือเป็นการทบทวนตัวเองในแต่ละวันไม่ต้องไปแข่งกับใครแข่งกับตัวเราในวันอดีตที่ผ่านมาเพื่อวันพรุ่งนี้เราจะดีขึ้นกว่าวันเดิมนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือห้าข้อนะคะที่เราเอาไปปรับใช้ดูในการจัดระเบียบตัวเองว่าเชื่อว่าหากเอาไปใช้แล้วเนี่ยนะงานเราจะได้ประสิทธิภาพมากขึ้นเราจะรู้สึกเลยว่าเราจัดระบบระเบียบในการทำงานได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ